และฉากนี้พาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับดาวร้ายน่ารัก ดาวร้ายซุปเปอร์สตาร์ ต้นศักดิ์ นาคศิริครับท่าน
ต้นสัก ลานหอมหวนขอเชิญชวนแฟนนั่งชม เริงรื่นชื่นอารมณ์ ให้สุขสม ดูสดใส นิยมชมทักษะ แบบนาตะ ดนตรีไทย หอมหวน ไม่เคยหายมีของใหม่ ให้ ท่านมอง
เมื่อกี้ประกาศผิดนะครับนี่คือพระเอกซุปเปอร์สตาร์น่ารัก ต้นศักดิ์ นาคศิริครับท่าน
ลองออกมามีโจ๊กออกด้วยในพระเอกชัดๆ
ออกมา หน้าเวที ในคืนนี้เพื่อสนอง โปรดรอ ขอรับรอง ให้พี่น้อง ดูหันตา ต้นสักเป็นดาวร้าย คือน้องชายของเทพบัญชา
นั่น
ส่วนใหญ่ ให้สมญา เป็นซุปตา หน้าเวที
สงสารพี่หนุ่มเทพบัญชา จะต้องหาดาวร้ายดวงใหม่ซะแล้วกระมัง
ไม่เป็นไรหรอก เป็นพระเอกสักคืนไม่เป็นไรหรอก
เฉพาะงานช่วยใช่ไหม พระเอกเฉพาะงานช่วย
ผมนี่หรือ ชื่อ ต้นสัก มาจากสำนัก หอมสอง พ่อผมชื่อ สวอง คนยกย่อง กระยิม ทั้งเพลงดนตรีไทยเดิม ยุคนี้ยิ่งเพิ่มความเพราะ ได้ยินสำเนีย งเสียงสนอ ไม่มีวันเกาะสนิม
ไปนะครับตอนนี้พระเอกเหนื่อยหน่อย ใจไม่ทัน
แซวอีกแล้วเป็นพระเอกวันเดียวแซวอีกแล้ว
นานนานๆล้อออกทีเหนื่อย
ตามสบาย
ถ้าเปรียบเราเป็น อาหาร มีให้ท่านทานไม่เบื่อ ไม่มีหมด เพราะสดทุกเมื่อ คัดเอาแต่เนื้อ อ่อนนิ่ม อาหารดี ต้องมีราคา ที่ขายค้า เกินคุ้ม ส่งกลิ่นหอม ล้อมลุ่ม ไม่ว่าจะจุ่ม หรือทิม สุดยอดฝีมือ ชื่อหอมหวน ขอเชิญชวน ลองชิม
อาหารหอมหวนนี่อร่อยใช่ไหม
อร่อยเสมอ
เอ้ย มัทุสอน เป็นคนสดสด
เฮ้ยเฮ้ย
ที่อยู่ ในบท ของ
เฮ้ยเฮ้ย อาจารย์เด่นชัยเข้ามาเลยแซวอะไรเขาเนี่ย
แซวที่ไหนแล้วผมลูกศิษย์อาจารย์เดชชัยผมก็จะโชว์เสียงของอาจารย์เขามั่งซิ เอ๊ะมีแต่คนร้องเสียงสูงเสียงสูงเป็นเด่นดวงผมจะร้องทางเสียงต่ำของอาจารย์เดชชัยมั่งเป็นไรกันไปฮะ
กระโถนไหมกระโถนไหม
กราบขอบคุณไม่ได้
ขอบคุณมาก
ถ้าไม่ได้เสียงของอาจารย์เดชชัยผมไม่ได้200แต่ขอบคุณครับ ยังครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผมพี่ ติดอยู่ก็พอติดไม่อยู่ไม่ต้องติด เดี๋ยวพี่เปลี่ยนใจ ขอบคุณนะครับ
ร้องจนอาจารย์เด่นชัยเขานั่งมายืนฟังข้างนี้
เอ๊ะแล้วผมลูกศิษย์อาจารย์เด่นชัยวันที่7 กรกฎาคมผมก็ต้องไปงานมหกรรมลิเก
ใช่ใช่ใช่
ดวงก็ไม่ดีนะพี่มนต์ไม่ต้องสักไม่ต้องเห็นไว้เลยเดี๋ยว
ดวงจะไม่ได้ตังค์เนี่ย
ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีตั้งแต่เหยียบตัวเงินตัวทองเนี่ย ไม่ต้องร้องแล้ว ประชาสัมพันธ์นะครับที่ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแฟนผู้ชมของนฤพลนพรัตน์หรือว่าหลายๆคณะ
ว่า
ที่มาร่วมเป็นเกียรติชาปนกิจศพคุณแม่ลำแพน ช่วงนี้ลิเก รุ่นเก่าๆหรือว่าลิเกอายุมากเลย ตายกันหลายคนเหลือเกินนะตอนนี้
ก็ทยอย